เป็นดีขึ้นบ่มีบุตธเจ้าทำประสงค์เป็นดีขึ้นนึกว่าการเจ็บไข้ในผู้ของเราการเจ็บป่วยประสบกับนั่นประสบกับนี้ขึ้นเกิดขึ้นจากดวงชะตาชีวิตเกิดขึ้นจากผู้จากผีจากเทวดาอะไรจะเป็นผู้ดาให้เป็นก็เป็นของคำท่องจ็บ แต่บริจนาบงกำเจของกรราจวลาทำเจะองทำอะไรไว้มาในบริบูรณาบิจณาสุดท้ายมาเราไป่านใส่ข้าข้าวก้องดูลวงดูดาวลงไปทำงานการทัพไปนั่นนี่องเป็นนะันเป็นอันนี้เมื่อเทไรว่าใจจะยังเมื่อเทไรว่าอีมันมีวันเรื่อหูรงตาเลยพิจารณาหน้าสดชาวเว ยิ่งพิจารณาเห็นอย่างนี้เท่าไรใจของเรายิ่งกิดวายเท่านั้นนะยิ่งส่วนสัวเบ็ดิ่งน้นเท่าไรใจยิ่งเกิกวาเป็นเพราะอะไรไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวจะช่วยเหลือมันประสดวิสัยเราครูบาอาจารย์เลยนะยิ่งเห็นความวุ่นวายของโลกมากเท่าไรใจของเราก็ยิ่งเห็นนี้เหลี่นี้อย่นี้ไปคอยว่า ที่จะไปช่วยเหลือได้มีเหตุใครใจทุกข์อะไรอะไรไปหาหมอดูหมอส่งหมออะไรบ้างไปโดนขอบ้างโดนผีบ้างโดนอะไรน้างอะไรที่ประทับต้องแก้ไขอันนั้นต้องแก้ไขอย่างไงสร้างฐานประคุมบ้างหลายๆกรณีที่มัเกิดมีเกิดในบ้านเนี้ยนะบางอย่างพวกเรามาขอเรื่องสร้างฐานประคุณเราบอกเราไม่ใช่พระสร้างฐาน เราเป็นศานสอรสอนส,สารเราเรียนวิชานี้มาเพื่อสอนสารม,มาบูมไม่ได้เรียนมาเพื่อต่างสารมาบูมพระพุทธเจ้ามัะไปยึดถือขอลรูกการไหว้พาหุเจามันยึดถือมองรูการวา้าร,จราาพาจานอรูปารารทเจานิะยึรูารไหรเข้านไปัญญงปการไห้เข้าไปกรการไหว้ะพท้นไมยึดเขาภูมกที่นวที่นีะถึงแม้ว่ามันจไมงรูปกาไหว้ ไม่ความสำคัญในความเกี่ยวข้องแต่ถ้าจะเกี่ยวข้องก็ต้องแทนเ็นตาจิตส่วนเดียวพอแล้วเขาบู้ณาตนบุญกัรทําบุญให้ทานพวกเราเอาไว้กันกระทั่งตรมตามทำอะไรข้ามอะไรก็ตามภาวนากรตามเสริมเสริมกุณพระพุทธเจ้าติตามบุญมันมันมีส่วนใดที่เราพระเจ้าได้ทำแล้วในวันนี้ได้เกิดได้มีขึ้นแล้วกต่เราพระเจ้าขอให้ท่านทั้งหลายมีเวลามัดาปุญญาตายายพระรุ่งเจริญ ให้ระดังโมทนารวมส่นุณส่วนนีด้วยแลในระดับความเย็นดุเจ็นใจก็เขาจเจ้าทางนี้พอแล้วคุเูเจือพี่ทำมูุพิศการพิกิุลคุณให้อย่างนี้ถูกต้องแล้วไม่มจะเป็นต้องไาทำศาลเพราะครจะเป็นต้องไปับ ถือส um, pues ิ ators, ่งเหล่นี้ไปไปหารมวงวมขูงมราเอาดูดวงดูดาวไปแบบนี้ยากที่จะแก้ไขครับความปรารถนาของมุ้งห้าอยางอยากมีทรัพมากสองอยากให้ทรัพนั้นบรรลุความเลิศตมให้เกิดความสุขให้ได้รับความสุขร่มเย็นจากทรัพย์เหล่านั้นเืิอทรัพย์นั้นจะจระจายใช้ถอนตังตังจิตตัมได้ที่จะไา้มาบ้างเถิด คงจะมีความสุขเกิดขึ้นกับการใช้ทรัพย์ก็เป็นนะครัสามในเมื่อมีทรัพย์แล้ว <c oughs> กอ็อย่ามีอำนาจอย่ามีอำนาจอย่ามีอำนาจมากคอยปกครอยบัญชาการผู้นั้นคนนี้บังบนนคับผู้นั้นคนนี้เหลืออำนาจของตนทั้เงนินทัาาการใช้เงินาาทั้งอำนาจสี่อย่ามีบริวารที่อยู่ใต้อำนาจหรือข้าราชการคนอืนอ่นนั้นมาก อย่าให้คนไปชูหอย่าให้คนไปนับหนา้าหรือตาอยูได้เพื่อกระเทกความรู้ความคิันช้าตัวเองห้าไม่อยากตายมันน่าสลดนะมันขัดกะซับความรู้าาเกี่ยมกับธรมาตความเสื่ซึ่งทางอยู่เป,เปลี่นยนแปลงล้าสัาไร้เกิดแย,ย่เจ็บตายโดแยเจ็บตายมันเป็นของตายตัวไงลกูก ปแย่งริงไม่ได้จะไปลบโ้างไม่ได้จะให้ออกเลยเลนเป็นไปไม่ได้นี่เราเป็นพุทธบริษัทเราถือตนเป็นพุทธมามุกะเราเป็นผู้ถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพระรมประสงค์เจ็นานะพระพุทธเจ้าฉลาดอย่างไรพระพุทธเจ้ารู้อย่างไรเราก็รู้อย่างนั้นพระพุทธเจ้าฉลาดอย่างไรเราองฉลาดอย่างนั้น เป็นรู้ว่างกมันมาตกไประเด็นฐานที่ต่ำเอิมหน้าเยริยางยาที่ชักหน้ามือกิดลงใจเงไปก็ต้องต้องขันจูงิตลงใจไว้ในรู้ในหอมในเกล็ดในจิตวิญญาณสินและไว้เพื่ออะไรเทานะาพิจารณาดูอัตภาพความเป็นจริงควาเป็นจริสัจธรรมเปนจริงเป็นไรพิจารณาเาไปเกิดเก่เจ็บตายทุกข์มานจันาตาไม่จะไปถืออะไรได้ Nên mọi người kinh thang mình tự động kiệp, tự động buồn, tự động hẹn hò, tự động เขาได้มาต้องลำบากหน่อยอี่มีละสวนเรานี้มันเป็นอย่างนี้เท่านั้นาบสภานความเป็นจริงยึดหลักทำคำสอนพระเจ้าตัวแล้วต้องตายยึดถือว่านี่คำสอนมชาเป็นหลักฐานทีวอย่างใจจิตใจใจความเกี่ยวสิ้งนเป้นธรรมดาความเกิดมีธรรมชาิความแทนมีธรรมาความเจ็มีธรรมดาทํทความเจ็นให้มันเป็นธรรมดาติหนึ่งที่อยู่ตุกตังธรรมนี้รงพอมันเห็นตรงเข้าไปแล้วละมันทำใจได้ พอาเห็นสิหลักฐานพยานสิ่งล่านี้แล้วโอ้นีม่มันชัดเจนนะนี่นะความเป็นความตายต้องเกิดคือเราทุกวันแบบั่งบมันทําให้เราไม่พระมาในการการ็ะตุ้นริตุานตัวในการทำผู้นำความเด้น,น,น,นในการสร้างหน้าที่การรันถ้สึกแ้วมันทําให้เราไม่พั ต้องเกิดขึ้นเดีเราอีกตะปันหนึ่งวันใดวันหนึ่งต้องถึงเราอย่างแน่นอนแหละใจเราไม่ประมาทเพไม่ประมาทมันก็ตั้งต่วนใหญ่ทุณงามความดีสุปฏิมโนไปไหนล่ะก็ผูกสุปฏิมโนไปบอกสุปฏิบารีแล้วเราไปปฏิบัติเราก็ต้องเป็นสุปฏิมโนด้วยนะครับหลวงพ่อพระเจ้าปูชุปฏิบัติต้องยาอย่าปฏิบัติเพื่อลมปราสามีสมควรนะเพื่อประการนั้นผมนะมุ่งหน้าเราถวายมาเป็ิยาพลนันละกิดุไปทาง เนยทางการสร้างบูรณาสสรมสร้างคีมีเ่ว่านีพานประโยชโมตุเป็นปัจจัยวิสัยเพื่อทึงึงนขางบุคคลเื่ว่านิ้พานปริโยชโมตุก็นำสายตาเรานี่เข้าไปพระพุทธเจ้าเคยบั่างนี้แต่น้ำงตกพระราันตรงก็ได้บัดกันมาอย่างนี้ทานสีทองนานกำชับตก็ไปกำชับ่อไปจงขั้งถึงดวงสีจงแดงแท้จริงสอนตนที่ไม่เห็นนี่คือตัวโรคตังการนี้เรามีทุกสิ่งทุกอย่างไมเอาโรคครับผมตัวเอง การดูการสอนการพัฒนาความจริงจริงไม่ได้เกิดข oh. ึ้นก oui ับเราเลยสัจความจริงๆั้งไม่เกิดขึ้นกับเราเพราะไม่เกิดขึ้นกับเราการโต้แย้ะการตีการยึดการแข่งแย่งกินมันมีอยู่ในเราแล้วมีอยู่ในหัวใจของเราแต่เราสมใจปวดโกรธทุกทุกสิ่งทุกอย่างเต็มอยู่ในหัวใจแต่มันมี่แหอำนาจเกเรมันมันคลองใจมันคลองหัวใจของเรามาแต่เราพบแต่ธรชาติวงการชีวิตเราเป็นหมดนับถืบ พให้อาการเห็นพวามาเกิดขึ้นก็รักตามท่าก็ทาตามกวตวามเกียดเกียดตามป้าป้าเตามทุหมดต่อหน้าอยู่การความสำคัญตัวสำคัญพออะรพ่อต้องการให้เจ้าของอยู่สุขอยู่สบายพอมันเกิดเมื่อเกินตัวอะไรก็ไปเบียดเบียนผู้อื่นเข้าไปแล้วลุต่อยล่นไปต่อหน้าอย่างนี้หนึ่งครัไปละข้ามเกินไปข้าเิมไปท้ากับมิทาความีท่าที่เกิดขึ้น ภาพทุกเรื่อที่เกิดในจักรวาเราพอภาพทุกเรืที่เกิดขนี่เราโทษทุกตัวนี้เราจริงนะโทษเป็นวิญญาณที่นั่งทำผีที่นี่ทำเทวดาทำวิญญาณทำการเกิดแก่เจ็บตายแบบนี้แม่เทวดาก็ไม่มีไม่มีอินทร์มาบการใช่เจ้ากับในเวนวิญญาณเป็นนั้นประสานให้เป็นอันนี้วิญญาณเป็นนั้นทำไม่เป็นอันนี้แค่ที่สุดแล้วคือติดกรรมเจ้าของเอง สุดท้ายมาเาไปยืดเสือสารณะาที่มึงไม่ใช่ของแห้งของดิน้นตายทินกระเบาแทนที่จะแก้ไขได้รับในศาลในพิธีการใจดีใจใส่เนี่ยการทำพฤติกรรทำรุนเจ้าสุดท้ายไปลาทางมามีประโยชน์อะไรตโมตระภริยาน์ม,มืดมาแล้วก็ม,มืดไปหาความสว่างเกิดขึ้นหาใจไม่ได้ตโมตระภัณยมืดบอดตลอดนานกา อันนี้เราเมื่อมาเนี่ยมันเมื่อมาเท่าไหร่กันกี่พวกกี่ชาติเกิดเกิ่อตายตายมันนี่เําเมื่อมาเาม,มื่อมาแล้วเท่านัแต่ขึ้นก้ไม่มาเลยดอกีกแน่ถ้ามาหลงสิ่งแล้วนี่ถ้าไม่ไขความสว่างกระจ่างแจ้งให้แก่แสงอัดแสงทำให้เกิเดึด้นใจดวงจิ่นใจแล้วล่ะความสว่างกระจา่างชาของอัดแสงทำให้เกิดขึ้นมาในแกงเราแล้วล่ะมันจะเมื่อต่อไปโมทมักปริยานุต่อไปตลอดน,นาสการก็เป็นผู้มื่อวดอ,อยู่ตลอดนาสถา ยิ่งเมื่อคนนี้มิเห็นอะไรทรมพุทธเจ้าไม่สนใจในธรรมพุทธเจ้าเพราะนั้นก็ไม่เห็นธรรมพุทธเจ้าไม่เห็นศาสนาก็ราะนันไม่เห็นไม่เห็น,เ,หนเปรียบเสมือนคนตาบอดไม่ดื้อแม้ดวงจันทร์มีดวงอาทิตย์มีสว่างประจักษ์ยากาทุกที่วานาตีก็บอกว่าไม่มีดวงอาทิตย์ไม่มีเพราะมันตาบอดก็เหมือนคนไม,ม่เชื่อความดีความัูกที่พุทธเจ้าประกาศไว้คำต่างๆพุทธเจ้านั้ะ ลายชาติเดียวสินี่ะเกิดมาทังเดียวตายสักเดียวมันไม่ข้างเดียวสิเพราะความคิดมันคงแต่งของจิตมันมีความสุขในจิตมีความทุกข์ในจิตมีควาเสุขหามันมีมันไม่มีที่จิตุขสิ้นถ้าเกิดว่าจิตงเหนี้มีความสื่นเกิดขึ้นมาในใจใจมีความดำดิอยู่แล้วนี่การเกิดใหม่ก็ต้องมีในใจแต่ถ้ามันมมีความดำดิเป็นเพียงแต่สังขารธรรมที่ปุมแต่งที่พิจารณาตามหลักตามฐานธรมปัญญาตามเอาเป็นไปเกิดเกิดตาบอยู่นั้นนะ มันไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิดไม่ตายต่อไปในนั้นนิ่รวมกับฐานะการทั้งคบุระบบพากันจำเนที่นี้พิจารณาการสร้างพลรมีของเราการพัฒนาระบบจักรของเราเพื่อสุขภทไหนเพื่อความหลุดพ้นเพื่อสุขติภพเพื่อความเป็นสุขติเพื่อโลกสวรรค์เพื่อภมิโลกเพื่อปัานิพาเพื่อการที่จะอสถดีที่เราทุกข์รต่สงสารในเมไตาโดยอาศัยอำนาจแห่งการระพฤติบฏิบัตามสายทางที่ผู้เจ้าประ เพิ่มไปเพิ่มไปแล้วนะเขาเพิ่มไปตามนี้ให้รู้ให้เห็นตามมีนะดวงจิตดวงใจนี้จะพลาดพลาดเกเรไปไม่ได้เลยเพราะดูแลรักษาพระมัทระวังรักษาอยู่นัถมกาีวิจารณ์เราทั้งทานทั้งศนทั้งภาวนาพิณาเข้าไปนีเพ่งมุนสายก็ทำก็ไปยิ่งเห็นมันเป็นภาพโลกมันเป็นภาพเท่าไหร่ใจก็ยิ่งสอนใจให้รู้ให้เห็นตา มันน่าจิ้มกับทานความยึดถือน่นั้นใจมันตั้งมั่นมันเป็นธรรมจิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิตมีความตั้งมั่นตลอดนันการสุปิตันโนบาลบทชัดขึ้นสุิปันโนทำรูปปฏิบัติปฏิบัติตามสายรรมดตลอดนั่นเดียววัยชีังจะตาทีุ่ริศายุการีอาปรสศบุคราอยากคู่บุษมีสี่คู่นาเรียนตัวบอลไดแปลตัวอาเรียนตัว อานรอเลียมัตเรียบรมผัโสดาภันมภ์พระโสดาภันฑ์สะทาคามัณฑสทาคาภัณอนาคามิอนาคามิมะนาคามิปุตะนังตังมาตันเซลตามสายทางอันใดทางที่พระเจ้าประทานไว้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ถืงผู้ใดผู้หนึ่งผู้ใดไปพูดบ่อยๆแล้วต้องเป็นกับผู้่านสันทิฏิโกอากาทิโกไม่มีการสถานที่เวลาเวลาผู้บัติเองเ็นยนเองก็จะตาเวทิี่จะรมอยู่ ประจั์ชัดแก่จิตแก่ใจได้แล้ววขึ้นอยู่กับคมได้ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหลักฐานใจเป็นพยานสําเร็จแนวที่ใจไม่ว่าํำเราใดมีใจถึงก่อนนี่นะเห็นไหมล่ะตอนนี้มันก็อยู่ในเราเนี่ยเราก็เห็นก่อนทุนังความดีความสุขเราก็เห็นก่อนความทั่วเราก็เห็นก่อนความทุกข์เราก็เห็นก่อนใจเนี่ยมันเห็นก่อน ไม่เป็นใหญ่ไม่เป็นฐานได้ยังไงไม่เป็นพยานไม่ยังไงก็มันประจั์ชัดอยู่ในจิตใจใจผิดชอบชั่วดีมันอยู่ในเราส่งเสริมตัวไหนเราพิจารณาเราไปมุ่งเราไปสูงเรไปเรื่อยๆหมุนจิตนี้ไปเรื่อยๆสร้างสาระเป็นสารพยานในจิตใจใจปรละนั่นจะสมฐานทั้พุู้ทำมากับเป็นผู้ชราแล้วเหมือนอย่างที่พทดเจ้าตรัสพุทงสรณังปรรมนั่งแล้วเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเขาจะรู้อย่างไรเรารู้อย่างนั้น ทำมัจนสามีเรามีความตั้งมั่นยอาศธรมมนของ้าพาในนานารีชอแล้วโดยประการทั้งปววเก็นมาธรรแล้วเนผู้ตั้งมั่นตามธรรมัุบันข้อพิจารณามสัจจนสังคำสอนังสามีปฏิบัติดีปฏิบัติต o งปฏิบัติเพื่อลบละปฏิบัติสมควรแล้วโดยประการทั้งหววนั่นนะอามในยโยาภในยโยรักนโยอัจะเยกนอยโย อาร,รมณตรางคนนั้นเป็นตามโลกคาเดเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่านี้นั่นน่ะทางของพระเจ้าสองไม่เคยเห็นนะเอาอะไรในโลกของทุกเกิดตายเขาต้องรู้ปฏิบัติอย่างนี้นะพอถึงเท่าจะตายไม่มีสทธิได้าการเวลาเลยพอใจเกกับการเป็นการตายทุกอย่างเกิดอ,อยู่กับตาย เงินี้แล้วก็ไม่รลดไม่เร็วเกินรวมไปกว่านี้ไม่ตกต่ำกว่านี้ชาวมาบ้าอำยาจป่าอยู่ท่ากลางอยู่ในสวบาไม่มีที่หมายการเกิดตายไม่มีอีกแล้วปฏิบัติไปถึงเขนหาหน,นั้นนั่นนหะจุดหมายปลายทางที่คุณจะเอาตังค์แก่ผู้ตระหนักทั้งหลายบริสุทธิ์พุทโธบริสุท์มมบริษัทต่างมอกระธบต่างโง่ในเดวะชาตินาครับคุณ วางไว้เพื่ออะไรก็เพื่อเพื่อการสอนใจตรงนี้เนี่ยเพื่อเพื่อเอื้อความสงบให้เธอใจเพื่อชงพระใจจุดหมายที่สุดของพวกที่สานานก็คือหัวใจอยู่นี้เองนั่นเป็นธรรมอาราพน